วันพุธที่ 15 ตุลาคม 2568 เวลา 10 นาฬิกา ดร.เอกพันธ์ อินทร์ใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารจัดการโครงการจัดการศึกษาลักษณะพิเศษหลักสูตรความเป็นเลิศด้านกีฬา วอลเลย์บอล โดยมี ดร.ศิริพร อินทร์ใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ดร. ปกรณ์ หงษ์สุพรรณ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เลขานุการนายกเทศมนตรี ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 3 วัดไชนาวาส และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี